สำหรับห้องรับแขก Worthy ก็ได้ดีไซน์ภาพรวมของห้องนี้เนี่ย ให้มันดู กว้างและดูสว่างดูโปร่งนะเลยที่เราเลือกใช้โทนสีที่จะเน้นเป็นโทนสีขาว เขาก็อยากจะให้เรามีสีเขียวเนี่ยผสมเข้าไปในดีไซน์ต่างๆด้วยนะครับ เราก็เลยดีไซน์โซฟาที่เป็นสีขาว แล้วก็อาจจะมีหมอนอิงสีเขียวอะไรเนี่ยมาผสมผสาน ส่วนชุดทีวีเนี่ยสิ่งที่เราดีไซน์ก็คือเราได้ทำเป็นลักษณะเหมือนผนังทีวีแบบนี้นะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ได้มีตู้ยื่นออกมาเกะกะ หรือว่าทำให้พื้นที่ระหว่างทางเดินตรงนี้แคบลงนะทำให้โซนนี้ครับมันจะเป็นเหมือนผนังตกแต่ง โดยที่เรามี backing ของหินอ่อน แล้วก็มีระแนงไม้ รวมไปถึงเรามีลูกเล่นไฟที่เราดีไซน์ให้เป็นเส้นแบบลักษณะแบบนี้ ก็ฝ้าหลุมเนี่ยเราก็ใส่ดีไซน์ในส่วนของขอบที่มีความโค้งมน โดยที่เราเอาสแตนเลสแล้วก็คิ้วสแตนเลสเนี่ยมากรุปิดด้านข้างอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ตัวหลุมฝ้าตัวนี้ก็จะมีความโดดเด่นมากขึ้น